สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันในรายการ
รัก
รัก
เรียน
เรียน
รู
รู้
้
กันอีกเช่นเคยนะคะครูแก้ว
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เด็กๆเป็นไงกันบ้างคะเมื่อครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆได้ลองใช้ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดของเด็กๆกันแล้วหรือเปล่าคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกๆคนนะคะน่าจะทำกันได้นะคะเพราะว่าเด็กๆได้เข้าไปหาข้อมูลหรือสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคงจะได้ใช้แป้นพิมพ์ด้วยนะคะคุณครูแก้ว
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูแก้วก็มีอะไรมาฝากกับเด็กๆด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จากที่คราวที่แล้วนะคะที่เราได้ทบทวนเกี่ยวกับการเข้าไปใช้ e-book ของ C1 ใช่ไหมคะแต่ว่าก็ยังมีเด็กๆบางคนนะคะที่ยังไม่สามารถเข้าไปได้ส่วนหลายๆคนก็สามารถเข้าไปอ่านหนังสือ e-book ได้แล้วครูจะมาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะแต่จะเป็นทบทวนในเรื่องของ password เจ้าปัญหานั่นเองนะคะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ในตัว password เนี่ยก็จะเป็นวันเดือนปีของเราใช่ไหมคะที่เราจะต้องพิมพ์เป็นตัวเลขแต่ทีนี้นะคะในตัวของวันเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะไม่มีศูนย์นำหน้าเช่น
ค่ะ
ถ้าเราเกิดวันที่1ถึงวันที่9นะคะจะไม่มี0901อะไรอย่างนี้เป็นเลขโดดๆเลยเช่นวันที่1ก็ 1ไปเลยนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ อืมค่ะ
ส่วนถ้าเป็นเดือน สามารถมีศูนย์นำหน้าได้
อ
นะคะ
ื
ไม่ว่าจะเป็นเกิดเดือน1ถึงเดือน9มีศูนย์นำหน้าได้ส่วนปีก็เป็นพศไทยคือ
ม ปกติ
25ใช่แล้วค่ะตึ๊ดๆของนักเรียนเองนะคะ
อืมโอเคค่ะ อย่างนั้นครูแพท จะเน้นย้ำว่าถ้าเป็นวันนะคะคนที่เกิดเลขเดี่ยวนะคะ1 ถึง 9ก็จะต้องใส่เลขนั้นไปเลยโดยที่ไม่ต้องมีศูนย์นำถูกไหมคะคุณครูแก้ว
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่เดือนถ้าเป็นเลขเดี่ยวจะต้องมีศูนย์นำหน้า
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ตามด้วยปีพศที่เด็กๆเกิด นะคะให้เด็กๆลองทุกคนลองเข้าไปดูนะคะตามที่ครูแก้วได้บอกแต่ถ้ายังเข้าไม่ได้อีกล่ะคะครูแก้ว
ใช่แล้วค่ะ ก็สามารถนะคะ ติดต่อได้ที่คุณครูประจำชั้นฝากข้อมูลไว้ที่คุณครูประจำชั้นนะคะคุณครูประจำชั้น
ค่ะแล้วคุณครูก็จะ
ก็จะติดต่อคุณครูมาเพื่อเช็คข้อมูลใช่ค่ะ
คุณครูใช่คุณครูก็จะเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางด้านระบบ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเพราะว่าเราอาจจะต้อง เก็บข้อมูลไว้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าในเบื้องต้นแล้วเรายังเข้าไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นที่ระบบนะคะค่ะครูแก้วแล้ววันนี้ครูแก้วมีอะไรฝากอีกเอ่ยคะ
ก็มีคลิปอีกแล้วค่ะแต่ว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับการยืมหนังสือนะคะแล้วก็คือหนังสือของห้องสมุดอนุบาลเนี่ยแหละค่ะได้ให้นักเรียน
อื ม
ยืมไปจำได้ไหมคะที่อนุบาล2 3เล่มแล้วก็อนุบาล3 4เล่มก็จะถึงเวลาคืน
อ๋อเป็นหนังสือที่เด็กๆยืมกลับไปที่บ้านไปอ่านนะคะโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คงน่าจะได้อ่านกันหลายรอบเลยนะคะเด็กๆได้ยืมกันยาวนาน
ใช่แล้ว
แต่จะถึงเวลาที่จะต้อง
ค
คืนกันแล้วนะคะอ้าวเราจะมีวิธีอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันดีกว่าค่ะ
ืน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแก้วก็จะมาแจ้งข่าวสารให้เด็กๆได้ทราบเกี่ยวกับหนังสือนิทานที่แจกให้เด็กๆได้ฝึกยืมคืนหนังสือ เมื่อตอนต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ฟังไม่ผิดค่ะ ให้ยืมจริงๆ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ไม่เป็นไรค่ะ เรามาทบทวนความจำกันค่ะ เนื่องจากเราได้เรียนออนไลน์มาเป็นเทอมที่2แล้วน้องอนุบาล2ก็ต้องเตรียมความพร้อมขึ้นอนุบาล3ส่วนพี่อนุบาล3ก็ต้องเตรียมความพร้อมขึ้นชั้นป.1 เช่นกันดังนั้นคุณครูแก้วจึงอยากฝึกวินัยการใช้ห้องสมุดให้กับนักเรียนทั้ง2ชั้น ในเรื่องของการยืมและคืนหนังสือให้ตรงเวลาโดย น้องอนุบาล2ครูให้ยืม3เล่ม พอจำได้แล้วใช่ไหม ส่วนอนุบาล3พี่ใหญ่ ครูแก้วให้ยืม4เล่ม โดยมีกฎกติกาที่ง่าย3ข้อคือ 1. สนุกกับการอ่านหนังสือ 2. ฝึกเปิดปิดหนังสืออย่างเบามือ ระมัดระวังไม่ให้ฉีกขาด และไม่ขีดเขียนหนังสือหรือทำหาย 3. คืนหนังสือตามเวลาที่กำหนด นั่นก็คือถ้าเรามีการเปิดเรียนเมื่อไหร่ นักเรียนก็สามารถที่จะนำหนังสือมาคืนได้อย่างครบถ้วน ไม่มีขาดตกบกพร่อง ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เด็กๆทำได้อยู่แล้ว คุณครูแก้วอยากให้เด็กๆได้ฝึกการรักษาของการใช้สมบัติส่วนรวม ซึ่งเป็นกฎกติกาสากลที่ใช้ได้ทั่วโลกเลยทีเดียว และถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่ได้อ่าน หรือ อ่านยังไม่หมดก็ไม่ต้องตกใจหรือกังวลไปค่ะ เพราะนักเรียนยังมีเวลาได้อ่านหนังสือกันอีก จนกว่าจะเปิดเรียนตามปกติ อ้อ เด็กๆคงสงสัยว่าเราจะทราบได้ยังไงคะคุณครูขาว่าหนังสือนิทานที่คุณครูแก้วให้ยืมไปนั้นมันหน้าตายังไง มีอะไรสังเกตได้บ้างครูแก้วมีทริควิธีสังเกตง่ายๆมาฝากเด็กๆกันค่ะสมมุติว่านี่คือหนังสือที่คุณครูแก้วให้ยืมไป สังเกตดูดีๆนะคะจะมีสติกเกอร์สีขาว มีตัวพยัญชนะแล้วก็ตัวเลข นั่นก็หมายถึงว่า เป็นหนังสือที่คุณครูแก้วให้เด็กๆได้ยืมไปอ่านไงคะ อนุบาล2มี3เล่ม เอามานำมาไว้ด้วยกัน ส่วนพี่อนุบาล3มี4เล่ม เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้ว ก็สามารถที่จะนำใส่ถุงผ้า เหมือนตอนที่นักเรียนนำกลับบ้านไปนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ส่วนนิทานเพื่อนรักที่โรงเรียนได้แจกไปในซองพลาสติกใสๆ นักเรียนเก็บไว้นะคะ ไม่ต้องนำส่งคืนคุณครูค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นชั้นอนุบาล2และชั้นอนุบาล3ไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะมีนิทานและเกมกิจกรรมคู่กันแบบนี้ อันนี้จะเป็นนิทานนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเกมกิจกรรม หน้าตาจะคล้ายกันอย่างนี้คู่กันจำนวน4เรื่อง8เล่มปึ้ม ไม่งงใช่ไหมคะ และมีสมุดจดบันทึกการอ่านของหนู อย่าลืมจดบันทึกว่านักเรียนได้อ่านหนังสือเรื่องอะไรไปแล้วบ้าง จะเขียนเองหรือจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนให้ แต่คุณครูก็แอบมีทริคให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ นักเรียนสามารถฝึกเขียนได้โดยให้คุณพ่อคุณแม่ เขียนตัวอย่างให้ว่าเป็นหนังสือเรื่องอะไร แล้วนักเรียนก็เขียนลงไปในสมุดจดบันทึกแทน นั่นก็เป็นการฝึกการเขียนได้อีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ และท้ายนี้คุณครูแก้วก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้ชมกัน แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
นิทานหรรษา By ครูแก้ว นิทานเพื่อนรักวันนี้ขอเสนอ เธอเห็นฉันแล้ว เธอไม่เห็นฉันหรอก ผู้เขียนเรื่อง แพทริเซียเฮกาตี ผู้วาดภาพ จอห์นนี่แรมเบิร์ต ผู้แปลเรื่อง นานกฮูก จากสำนักพิมพ์แบรนโฟคิดจำกัด ฉันคือคามิเลียน ฉันชอบทำอะไรตามใจตัวเอง ฉันเล่นแกล้งใครก็ได้ โดยไม่มีใครเห็นฉัน คอยดูป้าช้างนั่นนะ ป้าช้างคิดว่า ฉันเป็นก้อนหินล่ะ <laughs>
อะไรเนี่ย ก้อนหินพูดได้ด้วยเหรอ ป้าช้างตกใจแทบแย่ <laughs> ฉันทำได้ยังไงนะหรอ ง่ายจะตายไป ฉันเปลี่ยนสีได้ ภายในพริบตา <laughs> ป้าช้างตลกจังเลย สนุกจัง เมื่อมีงานที่ต้องทำฉันก็แค่พรางตัว งานบ้านมีไว้ให้เบื่อ น่าเบื่ออย่างเนี้ย ฉันไม่ทำหรอกนี่เป็นเวลานอนของพวกสุดเฉิม ไม่ใช่ของหนุ่มสุดเท่อย่างฉันแต่ไม่มีใครมาบ่นใส่ฉันหรอกนะ เพราะมองไม่เห็นฉันไงล่ะ ถ้านึกถึงของอร่อย ฉันจะกินแต่ของโปรด ฉันชอบกินกล้วย นี่ไง กินได้สบายง่ายจัง ฮ่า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  นี่แน่แควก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  ฉันไม่ได้ทำนะฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า เล่นแกล้งเจ้านกคู่นี้สนุกจัง ฉันนี่เจ๋งชะมัดเลยแฮะ ตอนนี้จะทำอะไรอีกดีนะ สล็อตกำลังหลับปุ๋ยอยู่หรอ ช่างเป็นโอกาสที่ดีจริงๆ จิกจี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  โอ้ย โอ้ยอ้ายอะไรเนี่ย สล็อตหล่นลงมาใส่กิ่งไม้ด้านล่างอย่างงุนงง และกระแทกโดนหัวตัวกินมดซึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้นี้ด้วย เพื่อนผู้น่าสงสาร ดูสิ เขากระเด้งไปไหนนะ เขาหล่นลงไปที่ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โอ้ยอะไรเนี่ยฮะ โอ้โอ หัวของเสือดาวอ้าย เฮ้ย เธอชักจะก่อเรื่องมากเกินไปแล้วนะ โอ้ กบ นั่นเธอหรอ ฉันไม่อยากรู้ว่าเธอก็พรางตัวได้ด้วย ถ้าฉันรู้อย่างนี้มาก่อนแล้วก็ เราคงได้มาร่วมมือกันสร้างความวุ่นวายให้ป่วนไปทั้งป่า ต้องเป็นทีมที่สุดยอดแน่ๆฮ่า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  ไม่ล่ะ ขอบใจนะคามิเลียน การแกล้งผู้อื่นของเธอไม่เห็นจะเจ๋งสักนิด มาลองดูนะว่า เธอจะรู้สึกยังไงบ้าง เวลาที่เธอโดนแกล้ง ฉันคือคามิเลียน และฉันอยากจะบอกพวกเธอว่า พวกเธอน่ะ มีก้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิม แถมยังมีกลิ่นเหม็นยังกับเอะเลยล่ะอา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 ฮ่าฮ่า ฉันใจหายวาบ เมื่อทุกตัวหันมามอง กบหายไปไหนก็ไม่รู้ ทุกสายตาเลยจ้องมาที่ฉัน ก็ได้ก็ได้ ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด ฉันเล่นซนไปหน่อย ฉันขอโทษนะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้วล่ะ เจ้าคามิเลียนพูดเสียงอ่อยๆ กบเลิกพรางตัว ฉันจึงเห็นเขา เวลาที่โดนเขาทำแบบนี้บ้าง มันไม่ใช่เรื่องน่าสนุกเลยนะ การเล่นพรางตัว เป็นเรื่องในอดีตไปแล้วล่ะ และทุกอย่างในป่าใหญ่ ก็สงบสุขดีในที่สุด แต่นานๆทีก็มีบ้างละนะ ที่ฉันจะโผล่ไป ระวังเอาไว้ให้ดีล่ะ นักอ่านตัวน้อยที่รัก ฉันอาจจะแวะไปหาเธอ
อุ๊ยครูแก้วคะ เมื่อกี้ได้ดูการ์ตูน
กากิ้ง
สนุกมากเลยค่ะตกใจเลยค่ะคุณครูเห็นเจ้ากิ้งก่าโผล่หน้ามาจ๊ะเอ๋ตอนสุดท้ายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
กิ้งก่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าดูเขาน่ากลัวเขาก็ดูแบบ
น่ารักนะ
น่ากลัวแต่ว่าเขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูเชื่อว่าเด็กๆคงจะต้องชอบแน่ๆเลยนะคะคุณครูว่าเขาหน้าตาน่ารักดีนะคะคุณครูแก้ว
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วคุณครูชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆใช่แล้ว
สัตว์แปลกนะคะคุณครูแก้วค่ะแต่ครูเชื่อว่าที่บ้านเด็กๆก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะอาจจะเป็นน้องแมวเหมียวเหมียวหรือ
แมว
น้องหมาอ๋อ
น้องหมา กระต่าย อะไรทำนองนี้
ใช่ไหมคะอ๋อคุณครู ชอบนะคะสัตว์แปลกครูแก้ว
ใช่ตอนเด็กๆเลี้ยงงูไงคะเลี้ยงเหยี่ยว
โอ้โห เหรอคะคุณครูแก้วน่ากลัวมากเลยค่ะคุณครูแพทไม่อยากเลี้ยงอะไรที่แบบว่ามันพูดกันแล้วไม่รู้ว่ามันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะคะ
เลี้ยงเต่า ก็กลัวนะคะ
เพราะมันจะหน้าตาแบบไม่ได้บ่งบอกเลย
ก็กลัวนะแต่ว่าเพราะว่าไปช่วยเขามาก็คือมันมีเหตุผลไงคะว่าเราไปช่วยพี่ชายช่วยมาแล้วเราก็จะต้องเป็นฝ่ายดูแล
อืม
ตอนแรกก็กลัวตอนหลังก็เริ่มจะชิน
เขาเป็นมิตรกับเราใช่ไหมคะ
เป็นมิตรเป็นมิตร
อ๋อค่ะ
แต่เราต้องทำความรู้จักกับเขาด้วยนะคะ
ค่ะแต่เด็กๆก็ต้องระวังนะคะอย่าไป
ใช่แล้วค่ะ
เล่นกับสัตว์ที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักเขานะคะไม่ได้คุ้นเคยกับเขาอย่าจับเขาหรือว่า
ใช่ค่ะ ดึงแรงๆอย่างเงี้ย่
ใช หรือว่าบางครั้งนะคะเขาอาจจะมีอารมณ์ที่เราไม่รู้ว่าเขาอาจจะหิวอยู่หรือหงุดหงิดนะคะเขาอาจจะทำร้ายเราได้
เขาตกใจ ใช่แล้วค่ะ ฝากไว้สำหรับเด็กๆที่มาเรียนอยู่ในขณะนี้นะคะว่าถ้าใครนะคะพร้อมที่จะคืนหนังสือแล้วสามารถที่จะมาคืนได้นะคะที่ครูประจำชั้นนะคะเราจะเริ่มคืนตั้งแต่วันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ก็คือพุธหน้านี้เนี่ยแหละนะคะโดยการใส่ถุงผ้านะคะเขียนชื่อ นามสกุลแล้วก็ เลขที่ห้องนะคะเลขที่ของเราด้วยเพื่อจะได้เช็คได้ว่านักเรียนคืนหนังสือครบหรือไม่พร้อมกับจะได้สติกเกอร์หัวใจใช่ไหมกลับไปสะสมรางวัล
อ๋อคุณครูแก้วจะ แจกหัวใจให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับคนที่ทำตามกติกา
มาเรียน ใช่ค่ะ
นะคะตั้งแต่วันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปใช่ไหมคะใครที่มาโรงเรียนนะคะที่มาเรียนที่โรงเรียนณตอนนี้นะคะให้นำติดใส่ถุงผ้ามาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วส่วนคนที่ยังไม่ได้มาล่ะคะ
ก็ รอนิดนึงค่ะรอติดตามนะคะว่าทางโรงเรียนหรือว่าทางอนุบาลแผนกอนุบาลเนี่ยจะแจ้งไปให้นักเรียนเนี่ยค่ะมาคืน หนังสือได้เมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวทางคุณครูจะมีแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะก็อย่าลืมติดตามนะคะว่าเราจะนำหนังสือมาคืนกันเมื่อไหร่นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราจะต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ